ตอนทำคลิป อะไรวะ
โอเคเดี๋ยวสอนเขาเดี๋ยวแหละอัดเลยอัดแม่งตรงนี้เลยโอเค
MSR
เดี๋ยวแป๊บนึง
โค้ด
โอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับโอ้โหอีกครั้งนะครับ DM Khao-Hom วันนี้เราจะมาแบบ สอนเล่นตี้กับเพื่อนเนาะ โอเคไหม ทุกคนเห็นขวามือข้างบนผมปะมันเขียนว่าปาร์ตี้ใช่ไหมมันจะเป็นรูปบวก3อัน เล่นกับเพื่อนได้ทุกคนกดไปเลยแล้วมันจะมีเนี่ยมันจะขึ้น3อันใช่ไหม ทุกคนเห็นล่างสุดคำว่าจอยปะ มันจะเขียนคำว่าจอยแล้วจะมีคำว่าโค้ดทุกคนเห็นลูกศรเขียวๆนี่ไหมอักษรเขียวๆนั่นคือเลขห้องของเราสามารถให้เพื่อนเข้ามาร่วมได้เลขห้องของเราคือ MZR 7F
แล้วก็ 7 F
อ่าฮะ ได้ไหมน้อง โอเคเห็นไหมทุกคนตอนนี้เขาเข้ามาที่ห้องเราแล้ว สร้างห้องง่ายๆเพราะว่า อันนี้จะเชื่อมจาก Epic นะทุกคนไม่ใช่ Steam ถ้า Steam มันจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งแต่ก็ใช้เหมือนกันได้ โอเควันนี้เราจะมาเล่นด่านไหนดีน้อง ไปไหนดี
ด่านไหนก็ได้ความบวกความบวก
เราไปโรมกันดีกว่ารอบเนี้ย
จัดไป
ไป ไปโรม โอเคสายโดรนใช่ไหม อัพโดรนก่อน ไปกรุงโรมกันดีกว่าแล้ว เฮ้ยแต่ว่าด่านนี้ซอมบี้เยอะนะข้างล่างเยอะชิบหายเลยไอเนี่ย มันมาจากในน้ำด้วย
ฮะ
ซอมบี้มันขึ้นจากน้ำได้ด้วย เนี่ยด่านเนี่ย
เอาดี
เออมันมาจากน้ำอ่ะไอด่านเมื่อกี้
ผีพายเหรอ
เนี่ยตรงเนี้ยด่านเนี่ยที่ซื้อหน้าเนี่ย มันขึ้นมาจากข้างล่างเลย
วิน่ากลัว
พี่บอกเลยนะลูกซองดีสุด อ่ะอันนี้อยู่ที่คนเล่นแล้วกันคนเล่นชอบปืนแบบไหนแบบ ถ้าชอบแบบ ยิงมันๆก็แบบ กลก็ได้ แต่ถ้าจะเอาชัวร์ก็ลูกซองอะ ลูกซองมันเคลียร์วงกว้างได้นะถ้ายิง1 เม็ดอะมันสามารถเคลียร์ข้างหลังได้เลยอะ เหมือนกระสุนมันทะลุหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจ แต่ก็สวยอยู่ โอเค chapter ที่6กรุงโรม เอ้ยไม่ใช่ดิ episode 6โรมปะ chapter ที่1 Holy อะไรไม่รู้อ่านไม่ออกอ่านออกแค่นี้แหละ อ่านผิดด้วยมั้งเนี่ย โอเค ไป
We're nearing the graveyard now. When was the last contact with the engineer?
แล้วมีหมอกเลยนะประเด็นน่ะโรมอ่ะ
เย้เนื้อเรื่อง
เดี๋ยวเรื่องเลยอ่ะเอ็งเห็นขวามือปะเอ็งอย่าไปยิงมันอยู่ตรงนั้นนะมันจะมาหาเอ็งหมดเลยนะ โอเค พี่ถือปืนอะไรวะ ปักโดนแป๊บหนึ่ง เน้นพกนะ ตอนนี้เน้นพกนะ เอ็งเห็นขวามือปะซอมบี้มันจะมาทางเนี้ย
Knows how to set the audio course.
เออเห็นเห็นเห็น
ยิงแม่งเลย ยิงหัวนะ ยิงหัวนะ อ้าว จอน
ฮัลโหล
<laughs> พี่ลืมถอดปากโคเนาะ ดูดิ
Aren't we trying to sneak through?
ฮะ
ดูนะ ปืนนี้มันยิงทีละนัดใช่ปะปืนไม่ถืออะ เนี่ยมันยิงทีละนัดเนี่ย พี่กดปกยิงทีละนัดใช่ปะเองดูนะ พี่กดแชร์นะ ไอ้เหี้ยมาโคปืนไอ้สัตว์ไปเร็วไปเร็ว
มาโคเหรอ
มาโคกลด้วยเนี่ย
โกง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 
ดูดิดีเลย์ไม่มีอ่ะ น้องบอกเลยคำเดียวเลย ดีเลย์ปืนไม่มีตอนเนี้ย
โอ้พี่ สี่ห้าตัว
เอาหน้า ยิงหัวนะ เดี๋ยวไปเคลียร์ข้างทางนี้เองเคลียร์ฝั่งนู้นไป ยืนชุมนุมเฮียอะไรกัน ไป ค่อยเข้าไป มันมองไม่เห็นเว้ย ตรงนี้แน่เลย ไม่มี
เฮ้ย
มันให้
ผิดผิด
ไอ้เคลียร์เลยเดี๋ยวพี่ดูอ่ะไอ้เหี้ย
ผิด
สวย พี่มีโดนน้อง พี่มีโดน ได้ไหม
มามามันทางนี้ทางนี้
เฮ้ย พี่ลืมปิดมาโค เหี้ยปืนไม่ยิงเป็นปืนกลเลยสัตว์เลย ปืน semi-auto เนี่ย มา ป้องกันด้วยน้อง ไม่เจอว่ะ เอามาทะลุได้นี่ว่ะ แล้วกูจะอ้อมทำไมเนี่ย จอน ไอ้จอม
ฮะ
มันทะลุได้เนี่ย
เออเกมดีเกมดี
กูจะอ้อมทำไมวะ เออ จอม
ฮะ
ดูนี่ดูนี่ แวะ
เออเกมดีเกมดี
ไอ้เหี้ยก็นึกว่ามันทะลุไม่ได้เออ ก็เลยแบบ เออ ไปเลยไปเลยไปเลย วิ่งละ เข้าโบสถ์ใช่ปะเอ้าทำไมให้คนหลายตัวจังวะ เออ
เนี่ยเสร็จแล้ว
เฮ้ย อะไรอ่ะสัญลักษณ์อะไรอ่ะ อ๋อ ซอง โอ้ พี่แนะนำให้เองเล่นพกเก็บเสียงนะน้อง เฮ้ย Barrett น้อง Barrett อยู่นี่ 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 เดี๋ยวทางออกเราอยู่ไหนวะ มันให้เราไปไหนอ่ะ
เนี่ยตามลูกศรลงไปเลย
มันให้ตามเองอ่ะ เป็นไงบอกเลยดีเอ้ย เดี๋ยวนะ
มาอ๋อให้คนเปิดประตูนี้
อันนี้มันของอะไรอ่ะ
Open the damn gate already!
ของกล มาโคกล <laughs> เฮ้ยไม่พูดโอ้โหที่อะไรวะเนี่ย โอ๊ยที่หายแล้ว
Luca, we're here to get you out.
มีฟันแม่งเลย เฮ้ยมาโคเล่นกับปืนเกมนี้ได้วะเฮ้ยไม่โคตรเฟี้ยว มาโคกลด้วยข้างบนมีอะไรบ้างน้อง
มีปืนพ่นไฟอะไร
รู้สึกมันหลังจะเข้าไปแล้วเราต้องไปก่อนแล้ว
ชิบหาย
วิ่งเลยวิ่งเลย เอาเลยมาแล้วเข้ามา เนี่ยโดนมีประโยชน์ด้วยเวลาเหมือนเราจะโดนชาร์จอ่ะมันทำให้เราหลุดได้เว้ย
มันได้ยังไง
เหมือนมันไม่เสถียรนะดีแล้วไม่เสถียร เนี่ย
เฮ้ย หลังมา หลังมา
ไปเร็ว
We made contact with Luca at the church.
มาแล้วน้องมาเลยมาเลย
Heading there next.
เฮ้ย U S G M G
This fence is the best way in.
จอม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  จอมปืนนิ่งกลิปเลยจอม
ว่า
เป้าไม่สาย
ขี้โกงขี้โกง
ไม่สายเลยอ่ะเป้าอ่ะบอกเลยนิ่งกลิป
แจงแบนแจงแบน
เฮ้ยดูปืนนี้ดิ M16 มันยิงทีละนัดใช่ไหม จอมปิดประตูปิดประตู
ใช่
เอ๊ะพี่รันปะ ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ย ปิดประตูปิดประตูกด E ปิดประตู เอาแล้วเว้ยเอาแล้วว้า
Skin's crawling. Must be alert.
Fortifications acquired.
มันละมึงงานเนี้ย
Grid is set.
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ จอมมาข้างบนนะน้องข้างบนข้างบน จอมอยู่ไหนวะ
โง่ยิงระยะอยู่
ยักษ์เหรอ เฮ้ยนั่นมันกระสุนปืน ไอ้เหี้ยกูอยากชอบเลย เฮ้ย
Through the catacombs, but they were chasing me. I flooded it.
เฮ้ยมันให้ทำอะไรอ่ะ มานี่กันเร็วๆฮัลโหลข้างบนขึ้นมาขึ้นมา
We can use the winch, but see here,
จอมจอมจอมดูนี่นะ อันนี้ปืนยิงทีละนัดใช่ปะ เนี่ยปืนพี่ถืออะ ใช่ไหม
อ่าอ่า ขี้โกงขี้โกง
ไอ้เหี้ย อันนี้คือปกตินะปกตินะเนี่ย เนี่ยปกติ โห เราต้องทำอะไรวะเนี่ย เอามันให้เรากดปุ่มนี้ มาเลย semi-auto ก็ semi-auto เถอะ ยิงกันปืนกลอะบอกเลย หลังมาน้อง
อุ้ย
อ้าว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไข่ข้างกว่านี้ มันว่ะมันว่ะ auto <laughs> เฮ้ยเราปืนนี้ดิเราปืนนี้ดิ ปืนนี้ปืนนี้
อุ้ย ดูในบ้านก่อนนะ
นะครับผม เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เครื่องบินมาเหรอ
เต็มบ้าน
เราลองลงไปข้างล่างน้อง
เอาดู
โฮ้ยระเบิดใครวะ
โอ้โห
ไปเติมกระสุนกันกระสุนไม่หมดละ เฮ้ยจอมล่างโดน มาไอ้หนุ่มรู้จัก semi-auto กับ auto ป่ะ ล็อกประตูล็อกประตูล็อกประตู
มันได้ไปข้างนอกไม่ใช่เหรอ การได้ด้วยนะ
ล็อกทุกอย่างให้เป็นไปได้ ล็อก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 กด E กด E สนามต่างให้หมดเลย
Somebody get to Luca.
ก็มาเหอะวะ นี่ก็คือซอมบี้ดีๆนี่เองเอ๊ะ เราต้องรอให้ไอ้นี่มันทำอะไรของมันเสร็จอะนั่นน่ะมันกำลังทำอยู่อะ สัตว์มาเลยจังหวะนี้ ไอ้ซอมบี้เวน มาดีเลย์ศูนย์ด้วยไอ้สัตว์ มาเลย เกะกะ
อ๋อ
ช่วยด้วย
โอ้ไปด้วย
ช่วยด้วย โอ้ยเต็มเลยข้างใน เฮ้ย จังหวะนี้พกข้าต้องมาแล้ว
ไม่เอาน้ำมัน
เอ็งหนีโหจอนข้างหลังเองอะ อ้าวใครโดนตบมันอะ กันไอ้นี่กันไอ้นี่ มาเหอะไอ้หนู
พุทธาง
สวย เปลี่ยนปืนแป๊บ รู้จักไหม ใครทำอะไรข้าววะ เปลี่ยนหน้าต่างเปลี่ยนหน้าต่าง ปิดให้หมดปิดให้หมด
Stay safe, Luca. We'll find them.
เฮ้ยเฮ้ย มันมาไงวะ อ้าว เอ้ยมึงเข้าไปคนเดียวได้ไงเนี่ย แล้วพวกเขาล่ะ
เพื่อนเราหรือเปล่าไม่ใช่
ไม่ใช่มันไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ใช่มันไม่เล่นหรอก พี่ติดใจพวกออโต้วะ
ตีกลมตี
ข้าชั่วขึ้นทุกวันแล้ว ปืนออโต้ของข้า
I'm on your side, damn it!
ทำอะไรอะไรต่อ
แต่กระสุน อะไรนะ
มันให้ทำอะไรต่อ
เดี๋ยวรอก่อนมันมี quest อยู่อะ เนี่ยจุดเขียวมันอยู่เนี่ย ไม่ทำหรออยู่ข้างๆไม่ใช่ มันต้องมีอะไรให้เรากดแน่เลยว่ะเดี๋ยวพี่วิ่งไปดูก่อน
ข้างล่างไหมวะ ไปไหนวะ
ข้างล่างใช่ใช่ใช่
เออนี่
มาน้อง
ข้างล่าง
ข้างระวังข้างนะโอ้โหไม่ห้องเยอะจังวะ สำรวจก่อนสำรวจก่อนน้อง โอ้จอม ไอ้หนูเวน มันทะลุกันได้นี่หว่า
มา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 
เอาไอ้ใหญ่ๆสองคนไปน้อง
กดกดกด
<laughs> มันไม่มีดีเลยนะพี่ยิงอะตอนเนี้ย
ทำอะไรวะกดอะไรวะ
หากับดักก่อนหากับดักก่อน
ตรงนี้มีกับดัก
มันมาจากข้างล่างระวัง เนี่ยมันมาจากใต้น้ำอ่ะ
Power up the pumps.
ดูหน้าไปเลยพี่ดูหลังให้ พี่ลูกซองไม่ไหวว่ะเป็นกลดีกว่า กระสุนมันน้อยอ่ะ
กดเลยได้ปะกดเลยปะ
เดี๋ยวหากเราติดกล่องหมดยัง
เนี่ยได้แค่สองกล่องเองไม่เจอ
เอ้ยอันนี้ห้องอะไรวะ ห้องอะไรอ่ะเดี๋ยวนะมานี่ก่อนมานี่ก่อน นี่มีของอยู่ในห้องเนี่ย
เอ๊ะเปลี่ยนเลย
เดี๋ยวพี่เอานี้ไปติดก่อน
Get the pumps on.
แล้วพี่ตั้งโดดไม่ได้วะ
Silencers if you've got 'em.
กดเลยน้อง
Is that a lurker?
เอ้ยโอ้
เอ๊ะ รถว่ะ
รถน้ำโอ้โห กูไม่อยากเห็นเลยภาพเนี่ยต้อง เอาเร็ว มันอยู่ใต้น้ำนี่ว่ะ ยิงให้อยู่วิ่งให้อยู่ ระวังหลังระวังหลังหลังขึ้นระวังหลัง ใครเป็นขาบถืออะไรวะ
เฮีย
ตามมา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 เอ้ยไปกดประตูก็ได้ไปกดประตู พี่ให้ไปกดประตูเลย
ผมมาผมมา
ครบอยู่ครบอยู่ครบอยู่ กดแดงกดแดง โอ้จอมหน้ามาเต็มเลยวะ
กดแล้วกดแล้ว
โอ้ พี่ว่ามันใช้ได้กับทุกเกมอะจอมเชื่อพี่ไหม <laughs> เป็นแนวยิงอะพี่ว่ามันใช้ได้กับทุกเกมไหม เออ ถังมาวะ เอาน้องเอาน้องหลัง มันให้เราไปเปล่าวะ
ใช่เนี่ยตามมาตามมาตามมา
กระสุนที่หมด เปลี่ยนลูกซองก่อน ลูกซองสำคัญที่บอกเลยเกมเนี้ย
There's better have some antibiotics waiting.
มาดอ
เร็ว
เองเป็นคนเดียวนะตรงนั้นนะเองอยู่คนเดียวนะ
รออยู่
เพื่อนอยู่ข้างหลังนะน้องใจเย็น นั่นไงโดนลุมแล้ว
เฮีย
เอ้ยเอ้ยประตูหลังปิดว่ะไปเร็ว โอเคเลสโก้มันบอกเมื่อกี้นี้
Vesta, we made it.
เอ้ยเอ้ยน้องจอม
ว่า
พี่บอกเองดีๆนะด่านเนี้ยตรงนี้เลยนะ ดูแลตัวเองนะน้อง ลูกซองจะคุมกันเองได้เองก็อย่าให้มันเข้าประตู อย่าให้มันเข้าประตูอย่าให้มันเข้าประตู สวยสวย
สวยวะสวยวะ
เอ้ยปืนดี มัน delay ต่ำว่ะตัวเนี้ย จอม
นะ
เนี่ย delay ต่ำมากเลยดูดิ เอ็งลองไปยิงดิ ปืนไหนวะ
Yeah, why not?
โหแม่งกระสุนตรง <laughs> เลย
เอ๊ะ ไม่ได้ไปตรงนี้เหรอ
อย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดมันเป็น battle ให้ผีมาหาเราน้องระวัง ตอนนี้เราหาของก่อน
ตรงนี้มีทหารยืนอยู่นะ
เราต้องหาของก่อนรอบๆเนี่ยแหละ
เอ้ยมีกับดักด้วย
ใช่เพราะมันจะโถมเข้าประตูอ่ะ อันนี้อะไรวะ40โอ้ยนี่ปืนนี้เป็นไงบ้างวะ ไม่เอาไม่ work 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 เออ จอมีกลหนักนะตรงเนี้ย
ฮะไม่ได้ได้แล้วได้แล้ว
ยิงอยู่ของนู้นนะพี่ฝั่งนี้ให้ พี่ต้องยิงคุ้มกันเองจากฝั่งนู้นอ่ะ
หากับดักก่อนละ
กับดักน่าจะไม่ครบวะน้อง เอาไง ไอ้พวกนี้ก็ไม่ยิงช่วยอะไรเลยข้างในเนี่ย โอ้แล้วเองดูประตูที่มันอยู่ดิเนี่ยซอมบี้โหลดขึ้นไปข้างบนนี่ก็จบแล้วเนี่ย
เออ
มาแล้วน้อง ตั้งรับเลย
ขึ้นที่สูงดีกว่า
อ้าวเฮียแล้วไงเฮียแล้ว
เย่แล้ว
ตั้งป้อมปราการแล้วยิงมัน
เหมือนปวกเลย
เอาไปกิน ฮึบ ไป เอาเลยน้อง แม่งมันว่ะเฮ้ยหลังคามาหลังคามายิงให้อยู่หลังคาซ้อมหลังคาเต็มเลย
โหยเหี้ย
เอาประตูก่อนเอาประตูก่อนประตูก่อน สวย พี่ไม่มีระเบิดนะ
หมดแล้ว
หลังมาลืมเลยอ่ะ อ๋อพี่อีกดอกนึงอีกลูกนึง
ยิบหายแล้ว
ที่มีลูกซองแต่ว่าน่าจะกันได้ไม่นานกระสุนที่จะหมดแล้ว
ยิบหายแล้ว
เฮ้ยจอมพี่โดนพี่โดนพี่โดนพี่ต้องกดอีล้างเลือดก่อน
ผมโดนแล้ว
เฮียแล้ว เฮียแล้ว เนี่ยเฮียจริงบอกเลย งานงอกแล้ว โอ้ยสัตว์ ตายกันเฮ้ยที่กระสุนที่เติมกระสุนอยู่ไหน ที่เติมกระสุน
อยู่ รถตู้รถตู้สีแดงสีแดง
เอองานเข้าแล้ว เกิดยังเกิดยัง
ไอ้เหี้ยตายคนแรกเลย
25 วิเดี๋ยวก็เกิดเดี๋ยวก็เกิด งานเข้าแล้วไง
ยักมา
โอ้โหอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งมากันอย่างนี้ดิ จ๊อบเกิดยังน้องเกิดยัง
เกิดแล้ว
ช่วยกันประตูก่อน เอาประตูก่อนเอาประตูก่อน เนี่ยบอกเลยตรงนี้แม่งเยอะจริง กันนะกันไว้นะกันไว้นะ กระสุนพี่หมดแล้วอ่ะ โอ้โหไม่ตบกู จอบพี่เติมกระสุนน้องเติมกระสุนก่อน
เดี๋ยวโคมาเดี๋ยวโคมา โดนละ สวยสวย
เฮ้ย หรือ ว่า
thank you เด้อได้
เออ ไอ้เหี้ยเยอะ
อะไรไม่ตายคนแรกเลย
โอ้โห โหแล้วศพแม่งกองเกลื่อนเลยอ่ะ
Look at that.
Let's get to work. Can't let Venice show us up, huh?
ว้าว แล้วก็เป็นอีกครั้งที่เราปลอดภัยจากซอมบี้ แต่ตายไปหนึ่ง <laughs> มีของไตฮะ เมื่อกี้ยังโดนไอ้อ้วกใช่ปะมันอ้วกใส่อ่ะ
ใช่เราโดนไอ้ตัวยักษ์มันใส่เข้ามาอีก เรียบร้อย
เอาเว้ยพี่ยังไม่ได้ดู skin ปืนเลยเนี่ย โอ้ล่อไป600เอ้ยเองก็เท่าไหร่อ่ะเยอะอยู่แล้วน่ะ
500
โอเค
ไหนพีเอสเล่นปะ ฮัลโหล
ฮะ
เห็นพีเอสเข้ามาในดิส